สวัสดีครับเราจากร้าน lt2shop นะฮะ เราจะมารีวิวกระถางอัจฉริยะนะฮะ Hydroponic Indoor Garden นะฮะ ตัวนี้ สามารถปลูกพืชในร่มได้นะฮะเขาจะมี ในชุดเขา จะมีอะไรมาบ้างลองแกะดูนะฮะ อันนี้จะมีโคมไฟมาให้นะฮะ สำหรับปลูกพืชในร่มได้เลยนะฮะ มีกระถางมาให้นะฮะมีตัวชุดปั๊มมาให้ มีชุดปั๊มมาให้นะฮะ อันนี้อะแดปเตอร์ มีคู่มือมา มีชุดหมุนเวียนน้ำในกระถางนะครับเป็นชุดปั๊มนะฮะ